วันที่โลกทั้งใบหันมามองชายแดนไทย เสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงของชายคนหนึ่งที่พร้อมยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของแผ่นดิน ท่ามกลางลมร้อนของแดนตะวันออก กลุ่มเยาวชนจากกรุงเทพเดินทางไกล เพื่อสัมผัสพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรบของหัวใจไทย ในมือของมิ้นไม่ใช่ปืน แต่คือกล้อง เธออยากถ่ายให้โลกเห็นว่าความรักชาติไม่ได้อยู่แค่ในเครื่องแบบ เขาเคยยืนตรงนี้ครั้งหนึ่งในวัยหนุ่มกับเสียงระเบิดที่สะเทือนพื้นแผ่นดินไทย คำถามนั้นเหมือนปลายมีดสะกิดแผลเก่า แต่แม่ทัพกุ้งเพียงยิ้มบางๆ แล้วตอบเบาๆว่า เพราะที่นี่คือบ้าน เสียงปืนในวันนั้นยังคงก้องอยู่ในใจคนไทยทุกคนที่รู้ว่าศักดิ์ศรีไม่อาจแลกด้วยความเงียบ เธอกดปุ่มอัดเสียง มือสั่นเล็กน้อย แต่ในใจกลับเต้นแรง เหมือนเธอกำลังอัดบันทึกประวัติศาสตร์ เราต้องไม่ลืมคนที่สละทุกอย่างเพื่อเรา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความภูมิใจ และแววตาที่เปียกน้ำตา พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าคำว่าชาติไม่ใช่แค่ธงสามสี แต่คือเลือดเนื้อของคนที่รักมันจริง ยามหมอกคลุมญาติหินเก่า มันเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เพื่อฟังเสียงจากอดีตที่ยังไม่เคยเงียบ เสียงแหบพร่าจากเทปเก่า ว่าศักดิ์ศรีของทหารไทยคือการไม่ถอยแม้ในวาระสุดท้าย น้ำตาเธอร่วงแต่ไม่ใช่เพราะเศร้า มันคือความเข้าใจว่าความกล้าของคนหนึ่งสามารถส่งเสียงข้ามกาลเวลาได้ เลนส์ของเธอจับภาพอนุสาวรีย์และในเงาเธอเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างพวกเขา ดอกไม้หนึ่งช่อวางลงด้วยมือที่ผ่านสงคราม แต่เต็มไปด้วยความรักอันสงบ เราทุกคนคือผู้พิทักษ์ เขากล่าว ไม่ว่าถือปืนหรือถือกล้อง เราก็สู้เพื่อสิ่งเดียวกัน ประเทศไทย ชายหนุ่มในเทปเสียง ราวกับยิ้มให้เธอ ผ่านกาลเวลา ผ่านลมหายใจของผืนดิน คลิปนั้นถูกอัปโหลดขึ้นสู่โลกออนไลน์ และกลายเป็นเสียงเล็กๆ ที่ก้องสะท้อนถึงหัวใจคนทั้งชาติ เสียงลมพัดผ่านยอดธง บอกโลกว่า เสียงของแผ่นดินนี้ยังมีชีวิตอยู่เสมอ